ปัจจุบันทางหลวงหมายเลข24และทางหลวงหมายเลข217ตัดผ่านย่านชุมชนเมืองอำเภอวารินชำราบทำให้การจราจรติดขัดในบริเวณดังกล่าวอีกทั้งทางหลวงหมายเลข217เป็นทางผ่านของเส้นทางคมนาคมไปยังด่านช่องเม็กซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจึงจำเป็นต้องออกแบบทางหลวงใหม่เพื่อลดระยะทางในการเดินทางและหลีกเลี่ยงปัญหาจราจรในเขตชุมชนเพื่อให้การขนส่งสินค้ามีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัทเอเชียนเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัทธรรมชาติคอนซัลแทนท์จำกัดดำเนินการโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง4ช่องจราจรทางหลวงแนวใหม่จากทางหลวงหมายเลข24บรรจบทางหลวงหมายเลข217อำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอนจิกและเพื่อให้การพัฒนาโครงการก่อให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อสำรวจและออกแบบรายละเอียดทางหลวง4ช่องจราจรทางหลวงแนวใหม่จากทางหลวงหมายเลข24บรรจบทางหลวงหมายเลข217อำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอนจิก เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมเพื่อศึกษารวบรวมและวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสังคมเสนอมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบตลอดจนมาตรการติดตามและตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมทั้งแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพและเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการโดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษาคัดเลือกแนวเส้นทางที่เหมาะสมของโครงการซึ่งได้มีการกำหนดจุดเริ่มต้นโครงการไว้ในบริเวณช่วงกิโลเมตรที่ 384+000 ถึง 387+000 ของทางหลวงหมายเลข 24 ในพื้นที่ของอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงได้มีการกำหนดแนวเส้นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้น 3 แนว ได้แก่ แนวเส้นทางเลือกที่ 1 จุดเริ่มต้นโครงการที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 24 บริเวณกิโลเมตรที่ 384+649 ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี แนวเส้นทางจะมุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขอบ.
2013 ผ่านทิศเหนือของบ้านหินลาด ผ่านลำโดมใหญ่ และตัดผ่านทางหลวงชนบท อบ5017 แนวเส้นทางเลี้ยวขวา เข้าสู่ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร ตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขอบ3150 ตรงไปข้ามห้วยกว้าง ตัดทางหลวงหมายเลข 2172 บริเวณกิโลเมตรที่ 6+385 เลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนือ และเข้าบรรจบที่ทางหลวงหมายเลข 217 บริเวณกิโลเมตรที่ 54+241 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางรวมตลอดแนวเส้นทางเลือกที่ 1 ยาว 41.09 กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่ 2 จุดเริ่มต้นโครงการที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 24 บริเวณกิโลเมตรที่ 384+649 ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จุดเดียวกับแนวทางเลือกที่ 1 แนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เลี้ยวขวา และตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขอบ2013 ผ่านลำโดมใหญ่ และตัดผ่านทางหลวงชนบทอบ5071 แนวเส้นทางแยกออกจากแนวเส้นทางเลือกที่ 1 เข้าสู่ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร เลี้ยวซ้ายมุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขอบ4019 บริเวณกิโลเมตรที่ 16+817 เข้าสู่ตำบลไร้ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร เลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออก ตัดกับทางหลวงชนบทอบ3150 ตัดกับทางหลวงชนบทอบ3033 ข้ามคลองชลประทาน เข้าบรรจบที่ทางหลวงหมายเลข 217 บริเวณแยกดอนจิก กิโลเมตรที่ 50+347 ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางรวมตลอดแนวเส้นทางเลือกที่ 2 ยาว 37.93 กิโลเมตร แนวเส้นทางเลือกที่ 3 จุดเริ่มต้นโครงการที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 24 บริเวณกิโลเมตรที่ 386+619 ตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี แนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามห้วยแดง เข้าสู่ตำบลนาเรือง อำเภอนาเยีย ตัดกับทางหลวงหมายเลข 2213 บริเวณกิโลเมตรที่ 9+160 เลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านลำโดมใหญ่ เลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่ตำบลไร้ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร ตัดกับทางหลวงชนบทอบ3039 ตัดกับทางหลวงชนบทอบ3150 บริเวณบ้านนาคลอง เลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออก บรรจบกับแนวเส้นทางเลือกที่ 2 ตัดกับทางหลวงชนบทอบ3033 ข้ามคลองชลประทาน เข้าบรรจบที่ทางหลวงหมายเลข 217 บริเวณแยกดอนจิก กิโลเมตรที่ 50+347 ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางรวมตลอดแนวเส้นทางเลือกที่ 3 ยาว 40.19 กิโลเมตร และนำแนวเส้นทางเลือกทั้ง 3 แนว มาดำเนินการคัดเลือกโดยมีหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาเปรียบเทียบแนวเส้นทางเลือกของโครงการ 3 ด้าน ประกอบด้วย เกณฑ์ด้านวิศวกรรม ได้แก่ ความยาวของแนวเส้นทาง ลักษณะทางแนวราบของแนวเส้นทาง ลักษณะทางแนวดิ่งของแนวเส้นทาง ตำแหน่งทางแยกที่เหมาะสม และจุดกลับรถใต้สะพาน ความยาวสะพานข้ามลำน้ำ คลองชลประทาน ความสามารถในการเชื่อมต่อกับโครงข่ายทางหลวงในอนาคต การเข้าใช้ด่านชั่ง และจุดพักรถบรรทุก เกณฑ์ด้านเศรษฐกิจ ได้แก่ ค่าก่อสร้าง ค่าเวนคืนที่ดิน และค่าชดเชยสิ่งปลูกสร้าง เกณฑ์ด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่ คุณภาพน้ำผิวดิน และนิเวศวิทยาทางน้ำ คุณภาพอากาศ เสียง และความสั่นสะเทือน ผลกระทบด้านการคมนาคมขนส่ง ผลกระทบด้านการโยกย้ายและเวนคืน สามารถสรุปได้ว่า แนวเส้นทางที่มีความเหมาะสมที่สุด ทั้งในด้านวิศวกรรมและจราจร ด้านเศรษฐกิจ และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่ แนวเส้นทางเลือกที่ 3 ซึ่งตัดผ่านพื้นที่ 3 อำเภอ 9 ตำบล อยู่ในขอบเขตการปกครอง 1 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี รวมระยะทางทั้งสิ้น 40.19 กิโลเมตร โดยในขั้นตอนต่อไปจะนำแนวเส้นทางที่มีความเหมาะสมไปศึกษาออกแบบงานทาง การออกแบบโครงสร้าง การออกแบบทางแยกต่างระดับ การดำเนินการทางด้านสาธารณูปโภค การออกแบบระบบระบายน้ำ การคำนวณปริมาณงานก่อสร้าง และประเมินราคา การประเมินค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น เพื่อกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มีความเหมาะสมต่อไป นอกจากนี้ กรมทางหลวงยังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยมุ่งเน้นการรับรู้ข่าวสารอย่างครบถ้วน ถูกต้อง รวมทั้งเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ ผ่านการประชุมที่จัดขึ้นในขั้นตอนต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. การให้ข้อมูลข่าวสาร การเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ เมื่อวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ห้องประชุมปทุมวรราช ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่ 2 นายอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การประชุมปฐมนิเทศโครงการหรือสัมมนาครั้งที่ 1 ดำเนินการเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 โดยแบ่งการประชุมออกเป็น 2 กลุ่ม มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 78 คน 3. การประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อแนวเส้นทางเลือกของโครงการ หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 ดำเนินการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 และศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 โดยแบ่งการประชุมออกเป็น 3 กลุ่ม มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 65 คน และในครั้งนี้เป็นการประชุมสรุปผลการคัดเลือกแนวเส้นทางที่เหมาะสมของโครงการ หรือการประชุมสัมมนาครั้งที่ 2 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษาด้านต่างๆ โดยเฉพาะผลการคัดเลือกแนวเส้นทางที่เหมาะสม และผลการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบ รวมทั้งรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนำไปประกอบการศึกษาของโครงการให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการ อันจะนำไปสู่ความเข้าใจและสัมพันธภาพที่ดี เพื่อเป็นการแสวงหาแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมร่วมกัน โดยกรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้โครงการนี้ได้มีบทบาทส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่สอดรับกับความต้องการของท้องถิ่น ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เว็บไซต์โครงการ www.doh-hwy24-217-เดชอุดมดอนจิก .com Facebook โครงการ ทางหลวงหมายเลข 24 บรรจบทางหลวงหมายเลข 217 อำเภอเดชอุดม ถึงตำบลดอนจิก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทรศัพท์ 0 2003 5230 ต่อ 106